เจริญพรญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาภาพนะครับ ก็ได้ไปที่กาดหลวงมาและได้ซื้อนก กระจอกมาสามสิบตัวนะครับ ที่เขาวางขายอยู่ที่ตลาดนะครับ วันนี้เราก็จะทำการปล่อยนก กระจอกทั้งสามสิบตัวนี้ให้เป็นอิสระนะครับ วันนี้ไม่มีผู้ช่วยเลยครับมาคนเดียว เราจะค่อยๆปล่อยทีละกรงนะครับ ตอนนี้อาตมาภาพก็อยู่ที่วัด ปันเซาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไปเลย เราจะปล่อยกรงต่อไปนะครับ ที่นี่ก็น่าจะปลอดภัยว่ามีนกอยู่มาก อยู่ตามต้นไม้อยู่บ้างแล้วนะครับ ไปเลย ครับปล่อยไปสอง สองกรงแล้วนะครับ ไป อันนี้สี่นะครับ อืมบินไปแล้ว ทำไมต้องบันทึกวิดีโอเวลาปล่อยนกก็เอาไว้ให้คนดูจะได้เจอจิตกุศลนะครับ ในการร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็ มีจิตน้อมมาในทางบุญกุศลมากขึ้น เป็นการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ใน ในทางพุทธศาสนานะครับ ดีกว่านำเทคโนโลยีไปใช้บันทึกภาพอย่างอื่น โอเคครับ อันสุดท้ายแล้วครับ ก็ ภายในวันที่สองเมษายนนี้ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระเทพรัตน ของพระเทพนะครับ เราก็ ผมก็ตั้งใจว่าจะปล่อยครบหนึ่งร้อยตัวนะครับ เพื่อถวายเป็นบุญกุศลของพระเทพนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถร่วมบุญได้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ได้นำปัจจัยของกองบุญพอที่รุธรรม และที่ญาติโยมทำบุญมานี่แหละ นำมาใช้ในการทำบุญต่างๆนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับญาติโยมทั้งหลายนะครับเจริญพรครับ